ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพเรือไทยได้พัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่อง โดยมีการติดตั้งและทดสอบระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศ ขีปนาวุธริมลบ หกสิบหก Standard เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม หนึ่ง เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม สอง เอ็ม อาร์ เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางที่มีความสามารถในการต่อต้านเรือรบ ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาและมีการใช้งานในหลายประเทศรวมถึงกองทัพเรือไทย เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เอช ที เอ็ม เอส ภูมิบอลอดุลยเดช เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งระบบขีปนาวุธริมลบ หกสิบหก Standard เอ็ม อาร์ ได้โดยมีการเตรียมความพร้อมในการติดตั้งระบบยิงแนวดิ่ง เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด วี แอล เอส และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ กองทัพเรือไทยได้ดำเนินการทดสอบยิงขีปนาวุธ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบสอง Evolved Sea Sparrow Missile อี เอส เอส เอ็ม จากเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและเรือหลวงตากสิน ซึ่งเป็นการทดสอบยิงพร้อมกันครั้งแรกของขีปนาวุธ อี เอส เอส เอ็ม จากเรือสองลำของกองทัพเรือไทย การทดสอบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถของกองทัพเรือไทยในการป้องกันภัยทางอากาศ โดยขีปนาวุธ อี เอส เอส เอ็ม มีความสามารถในการต่อต้านขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีความเร็วสูงและมีความคล่องตัวสูง นอกจากนี้กองทัพไทยยังได้ร่วมมือกับบริษัท Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลในการผลิตขีปนาวุธ เอส พี ไอ เค อี รุ่น เอ็น แอล โอ เอส และ อี อาร์ ในประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางบกและทางทะเล การร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ และเพิ่มโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูง ในภาพรวมการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ทั้งทางบกและทางทะเลโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้และการร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Trend เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆในอนาคต